สวัสดีเจ้า อาหารเหนือบ้านเฮาวันนี้นะเจ้า ยำไก่บ้านเจ้า อันดับแรกนะเจ้า เฮาจะมาต้มไก่ก่อนนะเจ้าเนาะ เฮาก็ใส่จะไคร้นะเจ้า ขมิ้นลงไปนะเจ้า แล้วก็ต้มไก่เจ้า พอไก่สุกนะเจ้า เฮาก็จะพักไก่หื้อเย็นก่อนนะเจ้าเนาะ ช่วงนี้เฮาก็จะไปเตรียมน้ำพริกเจ้า เครื่องปรุงนะเจ้า ก็จะมีพริกแห้งเจ้า หมากแขว่นเจ้า หอมขาวเจ้า หอมแดงเจ้า กะปิเจ้า ผักก็จะมีหอมป้อมเป้อเจ้า หอมด่วนเจ้า ผักไผ่นะเจ้าเนาะ แล้วก็ผักป้อมเจ้า เอาหอมแดงหอมขาวลงไปคั่วเจ้า จ๋นหอมแดงหอมขาวสุกเลยนะเจ้า สุกแล้วก็จะใส่พริกแห้งลงไปเจ้า เสร็จแล้วก็จะเอากะปิลงไปคั่วสักกำนึ่งนะเจ้าเนาะ มันจะได้หอมเจ้า เสร็จแล้วเหมือนเดิมเจ้า เฮาก็จะเอาไปโขลกนะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็จะใส่กะปิจี่ลงไปเลยนะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็มาฉีกไก่นะเจ้า ฉีกเป๋นชิ้นเล็กๆ นะเจ้าเนาะ เพื่อเตรียมเอาไปยำเจ้า เอาไก่กลับลงไปใส่ในน้ำนะเจ้าเนาะ น้ำอ่อมตะกี้เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะไปผัดน้ำพริกกั๋นเนาะเจ้าเนาะ น้ำพริกตี้เฮาต๋ำไว้ตะกี้เจ้า เอาไปคั่วในน้ำมันหื้อมันหอมๆ เลยเนาะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเอาน้ำพริกตี้เฮาคั่วนะเจ้า เอามาใส่ในน้ำไก่ตี้เฮาเตรียมไว้เลยเจ้า แล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวพ่อง ผงปรุงรสพ่องนะเจ้า ต๋ามชอบใจ๋เลยเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายนะเจ้า เฮาก็จะเอาต้นหอม ผักชี สะระแหน่และเพื่อนๆ นะเจ้า ตี้เฮาหั่นไว้ ใส่ลงไปเลยเจ้า กลิ่นจะหอมมากเจ้า เรียบร้อยเจ้า พร้อมเสิร์ฟเจ้า